สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeamครับ เช่นเคยฮะ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตาม หัวหน้าโจ้ยจอมโหดเราเหมือนเดิมครับ กับงานหลวง2ไร่ ว่าไปถึงไหนแล้วครับ หลังจากรับประทานข้าวเที่ยงกันแล้วพอดีเท่าแก่เอาน้ำมันมาส่ง ก็เลยเติมน้ำมันก่อน แล้วก็จะวิ่งกันต่อเลยฮะ นี่ หัวหน้าโจ้ยกำลังเติมน้ำมันอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซูมให้เห็นสภาพบ่องานหลวงหัวหน้าโจ้ยก่อนว่าเป็นยังไง ไปถึงไหนแล้ว นี่ บรรดา6ล้อก็ มาพร้อมเพรียงกันนะ5คันเหมือนเดิมครับ แต่เวลาเลิกงานนี่ หัวหน้าโจ้ยเขาจะไม่เลิกนะฮะ นี่เห็นไหม ตรง คูสระนี่ ที่แหว่งไปเทียหน่อยเทียหน่อยนี่ หัวหน้าโจ้ยอาศัยว่า งาน6ล้อ หยุดวิ่งตอนเย็นปุ๊บ แกจะมาทำเนี่ยประมาณวันละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง นี่ฮะ นี่รอยที่ถากไปนี่อาศัยเฉพาะตอนเย็นนะ วันละเล็กวันละน้อย หัวหน้าโจ้ยต้องการอยากจะให้บ่อนี้ เสร็จพร้อมกับการวิ่งดินครับ ไม่เสร็จพร้อมก็ให้เหลือน้อยลงฮะ หัวหน้าโจ้ยเขาคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยอาศัยช่วงเย็นครับวันละครึ่งชั่วโมงตัดเบิร์มเนี่ย ตรงคูสระไปเรื่อยๆฮะ วันละเล็กวันละน้อยสะสมไป กะว่าถ้างาน6ล้อวิ่งเสร็จปุ๊บ อย่างน้อย6ล้อก็จอดไม่น่าจะ2วันครับ เพราะหัวหน้าโจ้ยเขาว่าต้องใช้6ล้อต่อกับงานวิ่งลูกรัง เสร็จจากงานหลวงนี่นะ จะมีงานวิ่งลูกรังต่อครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันอยู่ วันนี้ผมจะไม่ลงไปข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวขี้โคลนนะฮะ คืออยากจะให้ ท่านผู้ชมได้ชมในรูปแบบ อีกแบบหนึ่งในด้านบนมั่งครับนี่ ได้เห็นมุมกว้างๆมั่ง อยู่ข้างล่างก็เห็นแต่ข้างล่างอะ <laughs> ดูเท่าแก่เรียกบุญรอดแล้ว ว่าขี้โคลนขี้โคลนโอ้โห เป็นกันทั้งเท่าแก่ทั้งลูกน้องเลยเนาะ ควักมือเรียกบุญรอดให้ลงไปถ่าย อยู่ตรงไหนก็โดนเหมือนกันหมดแหละ ถ้าหัวหน้าโจจะแกล้งอ่ะ เติมน้ำมันเลยวันนี้เท่าแก่มาเองนะ นี่ฮะ สภาพบ่อ ขี้โคลนก็ชักเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้วนะ นี่ ดูเจ้าปีศาจไต่ขึ้นมาเลย ไต่ขึ้นมาเลย เพื่อจะมายืนอยู่ข้างบนครับ ตักดินใส่6ล้อดั้ม หัวหน้าโจ้ยบอกว่าไม่เกิน5วันครับ งานหลวงสำหรับงานวิ่ง ดินของ6ล้อนี่ไม่เกิน5วันฮะ เสร็จแน่นอน นี่เสร็จแน่นอนครับ อีก5วันครับ นับไปเลย บุญรอดก็ยังคงมาฮะมาวิ่งเหมือนเดิม บอกแล้วว่า สู้จนเสร็จบ่อนี้นะฮะ ก็อ่ะอีก5 วันเองครับน่าจะเสร็จครับงานหลวงนี่ ดูดิ ระดับก็ไล่มาเรียบร้อยแล้ว วันวันหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะ วิ่ง5 คันนี่ก็ตกวันละ200 เที่ยวได้แน่นอนฮะ เฉลี่ยกันไปว่าใครได้กี่เที่ยวเอาแต่วันละ200นี่ถึงแน่นอนครับ200 เที่ยว นี่แหละครับ ตัวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือที่ผมเล่าให้ฟังไงว่าช่วงเย็นๆหลังเลิกงานหัวหน้าโจจะแอบมาทำตรงนี้ครับ วันละเล็กวันละน้อยสะสมไป กะว่างานหลวงนี่เสร็จปุ๊บ6 ล้อนี่ จอดรอไม่เกิน2 วันครับได้วิ่งดินต่อ เข้าใจหัวอกของหัวหน้าโจยนะ เขาก็ไม่อยากจะให้6 ล้อจอดไม่อยากให้ คนขับ6 ล้อ ต้องตกงานว่าอย่างนั้นเถอะพูดง่ายๆ จะได้มีงานทำกันตลอด ความคิดของหัวหน้าโจยนะ เสร็จจากนี่ไม่เกิน2 วันแต่งอะ เสร็จจากงานวิ่งดินนะฮะ ไม่เกิน2 วันครับแต่ง อ่ะออกไปแล้วครับเจ้าเล็ก ทะเลซ่าของเรา ตามด้วยเซมากุเตะ ของบุญรอดดั้มTeam ครับ เนี่ย รถไถก็เริ่มดันง่ายฮะเพราะว่าขี้โคลนเหลือนิดเดียว แทบจะบางๆเอา ฟันน่ะโอ้โหแหลมเจี๊ยบเลย วางพื้นดีๆนะ อย่าไปล่อเอากระบะ6 ล้อบุญรอดเป็นรูล่ะ มันยาวซะเหลือเกินเลยฟันเนี่ย ต้องเผื่อไว้นะ กระบะนี่เป็นรูเลยไม่ได้นะ ดู ปุงกีใหญ่ๆตักแค่4 ตักก็จะเต็มแล้วนี่3 ตักไปแล้วนี่ตักที่4ดู4 ตัก อ่ะเต็มแล้ว ไปนี่ อ้าวเจ้าอามทำไมจอดทำอะไรล่ะ หรือว่ายังไม่ถึงคิวยังไม่ถอยมา อ่ะนี่คันต่อไปครับ นุ บุญรอดดั้มTeam ครับเป็นคันที่3 หาอีกคันหนึ่งแล้ว เทพบุตรฟันหลอผมหาอีกแล้ว ลายนี้ลายนั้นลายนี้ลายนั้นฮะ มาทีไรนี่ไม่ค่อยจะเห็นหรอก แอบไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หรือมีธุระด่วน หรือปวดท้อง แต่ตอนที่มาที่แรกเห็นอยู่นะ สงสัยจะอยู่วัด ได้ข่าวว่าวันนี้เอาดินไปเทที่วัดนะฮะ นี่สี่ตักสี่ตักปิ้นปิ้นสี่ตัก บีบแต่เลย แหม ทำไม จะให้เข้าไปหาเลย บอกแล้วไงว่าวันนี้ขออยู่ข้างบนบ้าง อยู่แต่ข้างล่างมาหลายคลิปแล้วเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ข้างบนมั่ง นี่พอเวลาเลิกงานหลวงนี่โอ้โห ใครได้รับจ้างแคะแท็กนี่คงเหนื่อยน่าดูเลยนะ ดินเต็มแท็กเลยแน่นเอียดเลยฮะ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูที่เทนะ ได้ข่าวว่ารถไถเจ้าตาต้าซ่อมเสร็จแล้ว ทีนี้มีรถไถดัน2 คันเลย เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตอนนี้เราดูหัวหน้าโจยเราก่อน ไม่เกิน5 วันนะครับเสร็จแน่นอนงานหลวง กับการวิ่ง6 ล้อนะ ไม่ใช่ว่าเสร็จทุกอย่างเสร็จเฉพาะงานวิ่งฮะงานวิ่ง6 ล้อ นี่ตักผสมไปเลย รถไถก็ดันง่ายขี้โคลนก็เหลือนิดๆหน่อยๆฮะ อ่ะไป ครบแล้ว4 คัน ขาดแต่เทพบุตรฟันหลออ่ะดูหน้าโจยมาอีกแล้วนะมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันไม่ถึงหรอกครับ เอาจบสวิงทีเลย มาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันไม่ถึงได้ไงมันถึงอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ยกะคะเนผิด นึกว่าจะไม่ถึง ถึงเหมือนกันนะ
เอาทำไมได้ไปยืนฝั่งนู้นล่ะ
ผมเปลี่ยนบรรยากาศครับ ผมอยากจะให้ FC ดูอีกมุมหนึ่งครับ
มองไม่เห็นกันเลย
เอาตามสบายเลยครับท่านเอาตามสบายเลยครับ มีการบอกไม่เห็น ผมจะเอาขี้โคลนขึ้นมาหน่อย ยิ้มยิ้ม อ่ะมาแล้วครับ นู่น คนสุดท้ายที่รอคอย เทพบุตรฟันหลอผมคันที่5ยังวิ่ง5คันกันเหมือนเดิม เอ้ย เรามาตั้งแต่ตอนกินข้าวเที่ยงด้วยกัน แต่มาบอกว่ามองไม่เห็นคุณนาโจ้ย จะแกล้งเขาก็บอกมาโลด งานหลวงตอนนี้กำลังออกนะฮะ หัวหน้าโจ้ยบอกว่าโอ้ย บริษัทผมได้งานหลวงอีกแล้วว่างั้น อ่ะดีนะครับผมจะได้มีคลิปเยอะๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ จะได้เห็นอะไรแบบพิสดารพิสดารเขาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆไม่ได้เรียกว่าแปลกนะเรียกว่าพิสดารเลยดีกว่า อะไรที่มันพิสดารพิสดารน่ะจะได้เห็นกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ